สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกันในสัปดาห์ที่สองนะครับสำหรับชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ อันนี้เราจะเรียนเรื่องที่ยากขึ้นไม่ใช่ Scratch ที่ง่ายๆขึ้น เราจะเรียนในการพัฒนาทักษะวิชาทางด้านคอมพิวเตอร์เยอะขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในอนาคต นะครับ โปรแกรมที่เราจะเรียนก็คือโปรแกรมภาษา Python นะครับนักเรียน Python ที่เหมือนแปลว่างูอะครับงู Python นะครับ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนรู้จักภาษา Python ว่าภาษา Python คืออะไร และสามารถนำไปใช้ได้อย่างไร และคุณครูจะลองให้นักเรียน Run คำสั่งนะครับ โปรแกรม Python ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นักเรียนมาเรียนรู้นะครับ ก็มาเรียนรู้วิธี นะมาเรียนรู้จากภาษา Python กันนะครับ ภาษา Python นะครับ ภาษา Python คืออะไร ภาษา Python คือภาษาคอมพิวเตอร์ครับนักเรียน ที่ไว้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคอมพิวเตอร์ให้รู้เรื่องเหมือนเราเนี่ยเราจะคุยกับใครเราก็ต้องรู้ภาษา ของคนนั้นใช่ไหมครับ เราอยากคุยกับชาวต่างชาติชาวอังกฤษ เราก็ต้องรู้จักภาษาอังกฤษ คราวนี้เราอยากจะคุยกับคอมพิวเตอร์ เราก็ต้องรู้จักภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาคอมพิวเตอร์มันมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษา Python ภาษา C plus plus Java วี บี พี เอช พี Script เอ่อ นะครับ หลายโปรแกรมนะครับที่เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ สามารถใช้สื่อสารกับคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ มีภาษา Pascal ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ว่าที่คุณครูให้นักเรียนเรียนภาษา Python เนี่ยนะครับหนึ่งมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างเข้าใจง่าย นะครับ สามารถเรียนรู้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ยังตรงไปตรงมาด้วยนะครับ เป็นพื้นฐานของ นะครับ นักเรียนที่จะไปเขียนภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาอื่นๆนะครับ และมันเป็นระเบียบ ภาษา Python ใช้ทำอะไรได้ นักเรียนรู้ไหมครับ ภาษา Python เนี่ยนะครับ เว็บ Google เนี่ยเขาก็ใช้ภาษา Python YouTube ก็ใช้ภาษา Python BitTorrent ในการ โหลดหนังเนี่ยนะครับก็ใช้ภาษา Python และองค์การใหญ่ๆนะครับอย่างองค์การ NASA ก็ใช้ภาษา Python ในการทำงาน สี่องค์สี่อย่างเนี้ยจะทำให้เรารู้เลยว่าภาษา Python เนี่ยมันอยู่ในชีวิตของเราจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่เราเรียนเราจะเรียนเบื้องต้นนะครับ และนักเรียนจะได้เข้าใจว่าภาษาคอมพิวเตอร์มันคืออะไร นะครับ ภาษา Python เนี่ยมันจะมีหลักอยู่ สาม หลักนะครับ เป็นหลักสารสนเทศง่ายๆเลย Input Process Output นะครับ Input คือ Input คำสั่ง ให้คอมพิวเตอร์ประมวลผล และ Run ผลคำสั่งออกมาคือ Output นะครับ เรามาทำความเข้าใจเรื่องโปรแกรมก่อน โปรแกรมคืออะไร นะครับ โปรแกรมก็คือ Word Excel PowerPoint เนี่ยโปรแกรม นะครับ เว็บไซต์เนี่ยนะครับคืออะไรนะครับ เว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์ที่เราใช้ทั่วไปอย่าง Facebook YouTube เนี่ย Facebook YouTube นะครับ แล้วก็นะครับ Mobile App ก็คือแอปในโทรศัพท์นะครับ เราจะได้ไม่เข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม Python นะครับ นักเรียนจะได้รู้ว่าโปรแกรม Python หน้าตามันเป็นอย่างนี้ ที่เราต้องเขียนเราต้องเขียนใส่ตัวนี้นะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ Python ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใครไม่สะดวกในการใช้คอมก็ใช้แอปพลิเคชันมือถือได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับ จะเป็น Android นะครับ คุณครูจะหาไว้ให้โหลดฟรีนะครับ นักเรียนก็ไปโหลดกันและไปติดตั้งกันนะครับ บ้านที่คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ ก็คือให้นักเรียน Run คำสั่งภาษา Python นะครับ อย่างที่นักเรียนเห็นเนี่ย ตัว print เนี่ยแปลว่าแสดงผลนะครับ มัน Run คำสั่งมามันจะเป็นชื่อของคุณครูนะครับ แต่ของนักเรียนก็ต้องให้เป็นชื่อของนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะครับ มาดูว่าคุณครูจะทำยังไงนะครับ ในการ Run โปรแกรมภาษา Python เดี๋ยวคุณครูจะพับหน้านี้ลงนะครับ ไปดูวิธีทำกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนักเรียน อ่า ตอนนี้คุณครูเริ่มเปิดภาษา Python แล้วครับ เดี๋ยวคุณครูเอาภาษา Python ขึ้นจอก่อนนะครับ นักเรียน ปุ๊บ อ่า ตอนนี้ภาษา Python มาขึ้นจอแล้วนะครับ นักเรียนก็จะได้เห็นภาษา Python นะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ คุณครูจะให้ Run คำสั่งคำว่า print print ง่ายๆนะครับ print print เนี่ยแปลว่าแสดงผล เราต้องการให้แสดงผลไง ใช้คำว่า print นะครับ p r i n t นะครับ print ต่อด้วยวงเล็บนะครับ หลังจากนั้นใส่โค้ด double quote นะครับ แล้วก็ต่อด้วยชื่อของตัวเอง แล้วก็วงเล็บปิด ทำไมต้องใส่ครับ มันเป็นเงื่อนไขของเขาที่ต้องใส่ เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้ว่าทำไมต้องใส่อย่างละเอียดเนี่ย ในคลิปถัดไป รันออกมาเป็น เห็นไหมครับ เป็นชื่อคุณครูนะครับ เป็นอะไรโสมนัสนะครับ นี้นะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ย รันชื่อของนักเรียนนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนแคปหน้าจอนะครับ หรือถ่ายรูปหน้าจอที่นักเรียนรันผลแล้วเนี่ย แปะลงใต้คลิปแล้วพิมพ์ชื่อของนักเรียนลงไปนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นักเรียนครับ คุณครูขอสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า